เครดิตผู้แปล เพจแปลไปอ่านไป สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกสิกรไทยตามนี้ได้เลยครับ และทางเพจนั้นยังมีกลุ่ม วี ไอ พี ให้เข้ากันไปด้วย อ่า ขณะนี้เราจับตัวผู้บุกรุกที่แฝงเข้ามายังนิกายของเราได้แล้วค่ะ จงไปนำตัวพวกมันเข้ามา อ่า แล้วก็อย่าส่งคนไปตามหาพวกเด็กๆที่หนีไปล่ะ เดี๋ยวผู้คนในหมู่บ้านจะนินทาเราเอาได้ รับทราบครับ อ้าวอ้าวเข้าไปแล้ว เฮ้ยอย่าผลักฉันนะ เดี๋ยวสิฉีเหยาดูนั่น ไหนใครมันกล้าบุกรุกสำนักของเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ดูจากซากศพแห้งๆข้างหลังของเธอน่าจะเป็นผลมาจากปีศาจสาวคนนี้ดูดพลังชีวิตออกมา นี่มันไม่ใช่แค่ใช้คาถาต้องห้ามกับผู้คนในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังดูดพลังชีวิตของคนอื่นด้วยอีก โอ้ได้มาเจอกับพวกที่ใช้ได้ มีกันแค่สองคนเองหรอกเหรอเนี่ย พวกแกอย่าทำอะไรโง่ๆดีกว่านะ ไม่งั้นเด็กพวกนี้ได้ตายแบบทรมานแน่โอ้โห โอ้โหเจ็บ พี่จอยไม่ต้องสนใจกับผม นี่พวกเธออย่าทำร้ายเด็กๆนะ เธอฆ่าเด็กพวกนั้นไปไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือไงฮะ เฮ้เมื่อกี้แกว่าไงนะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดเธอใช้คาถาต้องห้ามเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเองให้เป็นแบบนี้ แต่ว่าเธอจะต้องดูดซับพลังฉีจำนวนมากเพื่อชดเชยกับผลข้างเคียงของคำสาป ฉะนั้นเธอไม่ใช่แค่ปีศาจที่พอจะรู้วิชาและหลอกลวงผู้อื่นไปทั่วยังกล้ามาเรียกตัวเองว่าพระเจ้าแห่งหุบเขาและแกนี่อย่างนั้นเลย บอกฉันมาว่าตัวจริงของเธอเป็นใคร พวกแกน่ารู้มากไป ฉันต้องต้องใช้พลังหยางในการใช้ชีวิตต่อไปในแต่ละวัน ดูเหมือนว่าเธอจะมีพลังในการควบคุม ฉันจะต้องปกป้องฉีเหยา ไอ้ยายปีศาจหน้านอนไปเด็กๆแล้วคนอื่นไปซะอย่ามาทำช่วยอีกเลย ฮะ เมื่อกี้แกพูดอะไรนะ ซีเว่ยนายทำอะไรนะอย่าไปยั่วโมโหเธอสิ นี่เชื่อใจฉันแล้วทำตามที่ฉันบอกซะ เธอมอบสิ่งนี้ให้กับฉัน ฉันขอส่งคืนมันให้กับเธอ ถ้าหากว่าฉันตายเธอจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ หน่อยเนี่ยพวกแกอย่ามาหวายกันต่อหน้าฉันนะ พูดไปก็เปล่าประโยชน์ ฉันจะทรมานสาวน้อยคนนั้นสักหน่อยก็แล้วกัน ยายดาปวกอาปรักเธอต้องการอะไรกันแน่ฮะ พูดมา ความสามารถของฉันคือการมอบช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้ก่อนที่แกจะตายยังไงล่ะ มองตาฉันสิ แล้วดูว่าฉันสวยแค่ไหน อืม ซีเว่ยเกิดอะไรขึ้น นายตั้งสติสิอย่าถึงเธอควบคุมนะ มานี่สิ ฉันจะให้ความสุขที่นายไม่เคยได้มาก่อนเอง ตกลง เอ๊ะ พวกเธอทำอะไรนะปล่อยฉันนะ ซีเว่ยฉันไม่อนุญาตให้นายไปไหนทั้งนั้น ได้ยินฉันไหมเน่ซีเว่ย ถ้าเธอไม่อยู่ฉันจะหักแขนซะ เธอจะต้องคอยจ้องมองชะตากรรมของเขาจนตายซีเว่ยถ้านายไม่ได้สติและถูกยายผู้หญิงน่าเกลียดตัวนี้ทำเรื่องแบบนั้นต่อหน้าฉันฉันจะค่อยๆทรมานนาย ไร้ประโยชน์นะเขาไม่มีทางได้ยินเธอหรอกนะ ไม่ได้ยินก็บ้าแกที่กูจะตายด้วยวะเนี่ย
เฮ้ฉันขอเตือนนายเลยนะว่าอย่าเล่นแบบนี้ความชอบของฉีเหย่าจะลดลงเรื่อยๆเลยนะแล้วก็อันตรายด้วยอ่าฉันขอหาวิธีจัดการยายปีศาจนี่ก่อนเด้ฉันยังไม่อยากถูกฉีเหย่าฆ่านะเฮ้ย
นี่เธอชอบเขาใช่ไหมล่ะ เฮ้ยปะเปล่านะ ฮ่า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 น่าสนใจจริงๆ ไม่นะซีเวย เอาละเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันเถอะนะ
นี่เราจะวิ่งไปรอบๆเมืองอย่างนี้เลยเหรอใช่แล้วเราซีเวยบอกมางั้นเนาะ มันได้ดูสถานการณ์ในปัจจุบันไหมว่าเฮ้ยเรากำลังโดนไล่กระทืบอยู่นะ เหมือนบอกให้เราเชื่อใจแล้วมันจะต้องมีแผนแน่ๆเชื่อเชื่อใจมัน บางทีฉันก็คิดงั้นนะ เฮ้ยตรงนั้นซีเวยบอกให้เรารีบไปที่นี่แล้วฮะนี่เราไม่เป็นไรได้จริงๆเหรอ
ไอ้พวกโรคจิตขโมยเด็กบังอาจทำให้เทพเจ้าของเราก่อน
ปล่อยเด็กๆก็คือนางฟ้าของเรามาซะ
คือเด็กให้นางฟ้า
ใช่แล้วใช่แล้วคืนเขาไปซะ
ส่งเด็กคืนแล้วเราจะไม่ฆ่าพวกแก
โอ้ แบบนี้ถึงตายก็คุ้ม
แบบนี้ถึงตายก็คุ้ม ทุกคนช่วยแกจับพวกมันเอาไว้
พวกเราไม่มีทางยกเด็กๆให้กับพวกแกแน่นอนไปแล้ว
พี่พี่บีพวกเรามาช่วยสนับสนุนคุณแล้ว
น่าเสียดายจัง
น่าเสียดายจัง
พวกเราไปจับตัวพวกมันโซ่ท่านเทพเจ้าจะได้ไม่โกรธเราและจะยกโทษให้หมู่บ้านของพวกเรา โอ้จบมอนจบมอนฆ่ามันเลยดีกว่า
จับมัน